I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมป้านะครับ วันนี้ก็มี คนมาท้าผม1-1อีกแล้วนะ แคนเดียวกันเลยอะ มาดูกันดีกว่านะ ผมว่าผมมีลูกซองควงเหมือนเดิมนั่นแหละดีละ ไหน ไหนนะ อยู่ไหน เอ้ยออกยังไม่ได้นี่หว่า <laughs> ไป let's go ไหนครับ ไหนครับ เขาอยู่ไหนนะ ดื้อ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  เฮ้ยเฮียติด อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะเปิดเสียงเกมสักนิด เอาแล้ว เรียบร้อยโอ้ยเสียงเป็นไรเนี่ย ไปต่อดีกว่า ยาวๆครับ ยาวๆ ซื้อไอวอลซื้อระเบิด ซื้อเกาะ2กับหมวก2เลย ผมลืมบอกว่าอันนี้โหมด 4v4 กระสุนไม่จำกัดนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยครับ ผมตั้งไอวอลรอเขานะ ผมจะไปทางนี้ เนี่ยตั้งหลอก ตั้งหลอก โอเค เราไปอ้อม เราจะอ้อม เมื่อกี้แค่ตั้งหลอก ขึ้นบันไดละ ไหน ไหนครับ ไหนครับ อยู่ไหนครับ หาไม่เจออ่ะ เด็ก ผมคิดว่าเขาอยู่ข้างบนสุดปะครับ เหมือนคน ตาที่แล้วนู่นอ่ะ ผมว่าผมลอง ปาระเบิดขึ้นไปดีกว่า เพื่อจะอยู่ จะได้โดนระเบิดสอย <laughs> ไหน ไม่น่าอยู่นะ แต่ลองปาอีกก็ได้ ปาไปเรื่อยๆเลย โอ้ย คือระเบิดเกือบโดนตัวเอง ขึ้นไปดีกว่า ไหนครับ นั่นไง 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 เขาวางไอ้วอลตรงนั้น เดี๋ยว ว่าปาระเบิดไปดีกว่า รอก่อน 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 ไหนครับไหน จักเออยู่ไหน ไม่อยู่ มันปาระเบิดไป ยังอะยังไม่ปา ไหน ออกมาสักเทเซ่ พอนม พอนมอยู่ไหนครับ โอเคผมปาระเบิดไปแล้ว โอเค ไปยาวๆเลย ไม่รู้ว่าจะโดนเขาหรือเปล่านะ ปาฝั่งนี้มั้ง <laughs> ถ้า เดี๋ยวผมว่าผมลงไปดีกว่า ไม่ แค่ดูแล้วก็ปาระเบิด แล้วก็กลับมาวางกลับมาที่เดิม ไหนพ่อหนุ่มผมว่า ผมอยากลงไปนะแต่หมอกมันบีบเรียบร้อยแล้ว ผมอ้าวชนะเฉยเลย โอ้โหเฮ้ย ชนะได้ไงเนี่ย ไปต่อกันยาวๆครับ เฮ้ยชนะเฉย ครับ ไหนครับผมใช้ของเซตเดิมครับ เกาะ2ผมจะบอกว่าเกาะ2เกาะ3นี่แหละ แต่สองควงเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลง ฟังไอ้วอแล้วผมไปทางนู้น ใช่แล้วมันเป็นการวางดักครับ ไหนเขา เฮ้ยเขาก็วางไอ้วอนั่นไง อยู่นั้น ผมว่าผมสะกิด ปึ้งปึ้งนั่นไงได้สะกิดละเอ้ยลืมไป อีกอันยังไม่ได้ชักแม็ก โอเคชักเสร็จละ เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อย โอ้โห ห้าวกับพี่มันยังเร็วไปล้านปีครับน้อง <laughs> It's show time <laughs> ไปต่อกันยาวๆครับ ซื้อของเซตเดิมครับ ตังมี 5,900 แล้ว <laughs> เฮ้ยตานี้ผมจะได้ตายไหมเนี่ย <laughs> สักรอบก็ยังดีถ้าตาย <laughs> ไหน อยู่นี่เปล่า ไม่อยู่ฮะ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่เอ้ยนี่ไง เจอพอดีเลยตุ้มตุ้มแตก แตกไปแล้ว เขาแตกอีกแล้ว <laughs> ไหน ซื้อเห็ดสักนิดสักหน่อยนะ สองอันเลย สโมกด้วยสโมก จังหวะนี้ยังต้องรออะไรเสียวนาทีมันก็มีความหมาย ไหนครับ ไหนอยู่ไหนอีกครับ เออฮะ เขาอยู่ทางขวาหรือทางซ้าย เขาจะอ้อมหรือเขาจะตรงมาเลย จังหวะนี้ อ้าว ไปดูฝั่งนั้นก็ได้ เฮ้ยผมเห็นเขาครับ ผมเห็นเขาปาสโมกไปก่อนเลย แล้วก็ยิง เฮ้ยไม่แตกไม่แตก จังหวะนี้ จังหวะนี้ ปาระเบิดไปครับปาระเบิดไป ปาระเบิด
In their tongue, he is Dovahkiin,
เอาแล้ว
Dragonborn.
เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โหโดนระเบิดเฉยเลย <laughs> อ๋อตาสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย ผมว่าตานี้ผมจะไปต่อยหัวเขาดีกว่านะ <laughs> เอาหมัดก้ามาพอดีเลย แบบนี้ต้องลองสักหน่อย ไหน โอเค ออกมาละ ไหนครับ เขาอยู่ไหนครับ อยู่ไหนเอ้ยนั่นไง โดดสปริง บอร์ดอยู่ ไม่ใช่ดิ โดดถุงยาง เออ โดดถุงยาง ต้องพูดให้ถูก ไม่ใช่ดิ โดดเป็ด <laughs> โดดเป็ด ไหน เขาอยู่ไหน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่แถวนี้อยู่เลย อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนอ๋อนั่นไง โดดเป็ดตามไป ตุ้มอ่ะ โดดลงเฉยเลย รู้สึกว่าจะรู้ตัวแล้วนะ ว่าผมตามเขามา อือหือลงมาก่อน จังหวะนี้ผมปิดประตูดีกว่าปิดประตู อือไม่ให้มาหรอก เตรียมเตรียมมัด เตรียมมัด จะมัดจะมวยจะอะไรก็เข้ามาแอดอิดแอร์เยียดอิดแอร์เรียบร้อย เรียบร้อย แต่อีกแล้วครับผม เออเฮ้อเอ้ยจบแล้วนี่ว่า เออ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วย แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย